ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง หยวนชิงผิงจะต้องสืบรู้อะไรบ้างอย่างจากปากฮูหยินรองที่จิตใจกระสับกระส่ายให้ได้ช่างเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากแต่ฮูหยินรองกลับไม่ได้พูดว่าคือหยวนชิงหลิงเพียงแค่พูดว่าเหลิงจิ้งเหียนไปมาหาสู่กับฮูหยินขุนนางคนหนึ่งบ่อยครั้งอย่างมีลับลมคมใน หยวนชิงผิงถามนางว่าใครเป็นคนพูด นางก็พูดอ้างว่าคนอื่นเขาพูดกระซุบกระซิบกัน พลบค่ำหยวนชิงผิงเล่าเรื่องที่ไปสืบมาให้กู้ซือฟังกู้ซือค่อนข้างแปลกใจพร้อมพูดขึ้นว่ามีคำพูดซุบซิบเช่นนี้ด้วยหรือนี่เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดอุปนิสัยของใต้เท้าเหลิงไปมาหาสู่กับผู้ชายอย่างน้อยครั้ง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงฮูหยินของขุนนางเกรงว่าแม้แต่รูปร่างหน้าตาของเจ้า เขายังจำได้ไม่ชัดเจน บางทีอาจจะเป็นคนที่หลงรักเขาแล้วผิดหวังพวกนั้นมั้งหยวนชิงผิงพูดขึ้น คนที่มีความรักกลายเป็นความเกลียดน่ากลัวอย่างมากกู้ซือเป็นคนตรงไม่คิดอะไรมาก หยวนชิงผิงนิ่งไปสักพักกลับขมวดคิ้วพูดขึ้นว่าแต่ว่า ช่วงนี้ฮูหยินรองกับชูหมิงหยางไปมาหาสู่กันค่อนข้างบ่อยเป็นความจริง ภายในเดือนสองเดือนนี้ห่างกันแปดวันสิบวันครั้งชูหมิงหยางมาหาฮูหยินรองถึงจวน เมื่อก่อนก็ไม่เคยเห็นพวกนางไปมาหาสู่กัน กู้ซือพูดขึ้นว่าหรือว่าต้องการที่จะมาหวังผลประโยชน์ ไม่ที่จริงฮูหยินรองขี้เหนียวมาก ชูหมิงหยางจะไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากนาง แต่ข้าได้ยินเสี่ยวจุ๋ยพูดว่าทุกครั้งที่หลังจากชูหมิงหยางมาฮูหยินรองล้วนดีใจอย่างมาก เพราะฉะนั้นไม่มีทางมาเพื่อหวังผลประโยชน์อย่างแน่นอน กู้ซือพูดขึ้นว่าชูหมิงหยางคนนี้เป็นคนเจ้าทุกอย่างมาก ยังไงก็ต้องคอยระวัง เจ้าเฝ้าจับตาดูไว้ดูว่านางกับป้ารองมีเรื่องสำคัญอะไรต้องทำกันถึงต้องเว้นหลายวันมาหากันบ่อยขนาดนี้ หยวนชิงผิงพยักหัวพร้อมพูดขึ้นว่าได้เจ้าวางใจเรื่องภายในจวนนี้ข้าจะคอยจับตาดู กู้ซือประคองนางนั่งลงบนเก้าอี้กุ้ยเฟยพร้อมพูดขึ้นอย่างเป็นห่วงว่าลำบากเจ้าแล้ว เจ้ากำลังตั้งครรภ์ยังต้องให้เจ้าทำโน่นนี่นั่น หยวนชิงผิงหัวเราะอย่างมีความสุขพร้อมพูดขึ้นว่านิสัยของข้าก็คือนิ่งอยู่เฉยไม่ได้ให้ข้านอนดูแลครรภ์อยู่เฉยๆจริงไม่เกินหนึ่งเดือนก็ต้องเป็นบ้า เจ้าเชื่อไหม กู้ซือกุมมือของนางไว้พร้อมพูดขึ้นด้วยเสียงเบาว่าแต่ข้าสู่ขอเจ้ากลับมา เพื่อให้เจ้าได้มีความสุขไม่ใช่ให้เจ้ามาลำบาก สองสามปีมานี้ ข้ารู้สึกติดค้างเจ้าอย่างมาก หยวนชิงผิงจับมือของเขามาแนบแก้มรอยยิ้มอย่างมีความสุขไม่ลดลงสายตายิ่งฉายแววรักใคร่พร้อมพูดขึ้นว่าไม่กู้ซือความสุขมีหลายแบบมากหากสู่ขอข้ามาแล้ว ข้าทำได้เพียงอยู่เพื่อกินแล้วรอวันตายอยู่ทุกวันสำหรับข้าไม่ใช่ความสุขแต่เป็นการติดคุก ตอนนี้เป็นเช่นนี้ดีแล้ว อะไรที่สามารถควบคุมได้ข้าล้วนควบคุมไว้อยู่ในมือทำให้โอกาสที่จะเกิดอันตรายกับพวกเรามีน้อยลงวันเวลาที่ปลอดภัยค่อยถือเป็นวันเวลาที่มีความสุข ส่วนเมื่อมีภัยอันตรายมาเยือนข้าก็รู้ว่าเจ้าสามารถแก้ปัญหาได้ปกป้องครอบครัวของเราได้เป็นอย่างดี กู้ซือข้าชอบแบบนี้ ในใจกู้ซือตื่นเต้นอย่างมากพร้อมพูดขึ้นว่าสามารถได้เจ้ามาเป็นภรรยาเป็นบุญวาสนาในสามภพสามชาติของข้ากู้ข้ามีความสุขที่สุด หยวนชิงผิงกลับส่ายหัวพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าแย่งกับข้าไม่ได้ข้าต่างหากที่เป็นคนที่มีความสุขที่สุดบางครั้งที่ไปมาหาสู่พูดคุยกับกับพวกพี่สาวฮูหยินเหยาพระชายาหวยพระชายาซุนข้ารู้สึกว่าข้ามีความสุขมากกว่าพวกเขาอย่างมากอย่างมากจริงๆเจ้าดูพี่สาวถึงแม้องค์ชายรัชทายาทจะดีกับนาง แต่ที่จริงตั้งแต่นางแต่งงานเข้าไปในจวนอ๋องฉู่ ก็ไม่เคยได้มีชีวิตที่สงบสุขตอนที่ท้องพวกขนมหวานทุกทรมานอย่างที่สุดมีชูหมิงช่วยก่อนต่อมาก็เสียนเฟยมีชีวิตอย่างเรียกได้ว่าอกสั่นขวัญหายเฉียดตายแบบรอดมาได้หวุดหวิดยังมีฮูหยินเหยาตอนนี้นางแย่ขนาดไหนยิ่งไม่ต้องพูดถึงพระชายาไว้กับพระชายาอาน นางซบแนบอกกู้ซือพูดขึ้นด้วยเสียงอ่อนโยนว่าส่วนข้าข้ามีลูกของเราคนที่สองแล้ว เจ้าปฏิบัติต่อข้าเหมือนอย่างสิ่งของล้ำค่ายังคำนึงถึงความรู้สึกของข้าด้วยเทียบกับพวกเขาแล้วชีวิตของข้าเหมือนดั่งน้ำที่ขังอยู่ไม่มีเรื่องอันตรายปลอดภัยและเป็นอิสระ กู้ซือจูบหน้าผากของนางยื่นมืออบกอดนางแนบอกความสุขก็อบอวลอยู่ในอ้อมอกของเขาเช่นกัน เพราะหมันเอ๋อถูกแต่งตั้งให้เป็นอ๋องหนานเจียงส่วนหมันเอ๋อเป็นคนที่ออกมาจากจวนอ๋องฉู่ ดังนั้นจึงก็ถือว่าข่าวดีข่าวใหญ่ของจวนอ๋องชูหลงเยเว่จึงคะยั้นคะยอให้หยวนชิงหลิงเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงเชิญทุกคนมาฉลองกันที่จวน หลงเยเว่ชอบความคึกครื้นหยวนชิงหลิงจึงรับปากแต่ไม่ใช่เพื่อต้องการจัดงานเลี้ยงจริงแต่เพื่อเป็นการป่าวประกาศอ๋องหนานเจียงในจวนของนางคนนี้ให้เป็นที่รู้กันไปทั่ว ให้ทุกคนลืมไปว่านางเคยเป็นสาวใช้ของจวนอ๋องฉู่ ดังนั้นเรื่องที่หมันเอ๋อถูกยกให้เป็นอ๋องจะต้องจัดงานเอิกเกริกครึกโครมสักครั้ง หยวนชิงหลิงฟังเสียงหัวใจทารกแล้วก็ยิ้มหัวเราะบอกกับนางว่าเด็กแข็งแรงอย่างมาก มีพลังมาก อืมจะสมดังปรารถนาแน่หยวนชิงหลิงพูดขึ้นอย่างอิจฉา ไม่เอาหยวนชิงหลิงเก็บของพร้อมพูดปฏิเสธทันที น้องสาวความสุขสามารถแสดงได้หลายวิธีมากมายการมีลูกเป็นอย่างหนึ่งแต่การมีชีวิตอยู่มีชีวิตอยู่อย่างสงบก็เป็นอย่างหนึ่ง ตอนนี้พี่เขยของเจ้าคาดหวังเพียงให้ข้ามีชีวิตอยู่อย่างดีหยวนชิงหลิงพูดขึ้น หยวนชิงหลิงคิดถึงคำพูดของฟางหวูนั่นเป็นหนามเล่มหนึ่งที่อยู่ในใจแต่นางยอมความคิดไม่มีอะไรแน่นอนยังไงก็มีความเป็นไปได้สองอย่างขอเพียงไม่เปิดออกยังไงก็ยังมีความความหวังสามารถมีชีวิตอยู่ได้นาน ไม่รู้ไม่เคยได้ยินพี่เขยของเจ้าพูดเลยหยวนชิงหลิงหันไปมองดูนางพร้อมพูดขึ้นว่าทำไมถึงถามถึงเขาขึ้นมาในทันใด หยวนชิงหลิงได้ยินเช่นนี้โกรธจนหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าคนพวกไหนกันที่ปากว่างจัดการขนาดนี้เป็นไปไม่ได้อย่างที่สุดที่เหลิงจิ้งเหยียนจะกระทำเช่นนี้ใครเป็นคนพูดหรือ เลวทรามมาก หยวนชิงหลิงหัวเราะก็ส่วนหัวเราะและรู้สึกว่าคำพูดพวกนี้เลวทรามมากจริงๆสร้างเรื่องพูดว่าเหลิงจิ้งเหยียนไปมาหาสู่กับฮูหยินขุนนางคนหนึ่งเช่นนี้หากรู้ไปถึงหูขุนนางคนนั้นจริงๆคิดว่าเป็นเรื่องจริงจะไม่อาละวาดหนักหรือเรื่องนี้หากเดือดร้อนขึ้นมาจะดูไม่ดีเหลิงจิ้งเหยียนเป็นจี้จิ๋วกัวจือเจียนชื่อเสียงสำคัญอย่างมาก ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่หนึ่งศูนย์ห้าสอง งานเลี้ยงวันนี้เหลิงจิ้งเหียนก็มาวันนี้ไม่ได้สวมใส่ชุดสีขาวอย่างเห็นได้น้อยครั้งมากได้สวมด้วยชุดสีฟ้าทั้งตัวตรงหน้าอกเสื้อยังปักลายดอกไม้ไว้หนึ่งดอกมองดูแล้วค่อนข้างมีเสน่ห์ยั่วยวนจริงๆผู้ชายกลุ่มใหญ่กำลังคุยกันอยู่ในห้องโถงหลักอ๋องซุนอ๋องชีอ๋องหวยอ๋องชุนอ๋องอานก็มาแล้วแต่ไม่ได้พูดคุยอยู่กับทุกคนไปข้างในไปเดินเล่นอยู่ภายในจวนอ๋องฉู่คนเดียวเขาไม่ได้อยากมากแต่พระชายาอานต้องการมาเขาไม่วางใจนางจึงจำต้องตามมาหลังจากมาแล้วก็เข้ากับทุกคนไม่ได้ ดังนั้นจึงออกไปเดินเตร่อยู่ลำพังอย่างเหงาหงอย อยู่เหวินเฮาก็จ้องมองแต่ดอกไม้บนหน้าอกของเขารู้สึกบาดตาไม่คุ้นเคยกับการที่เหลิงจิ้งเหยียน สวมใส่ชุดมีสีสันสดใสเช่นนี้ คิดถึงคำพูดของเจ้าหยวนเขาหัวเราะขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นว่าอาเหยียนข้างนอกมีคำร่ำลือเกี่ยวกับเจ้าเจ้ารู้หรือไม่ อืมเหลิงจิ้งเหยียนเงยหน้ามองดูเขาดวงตาสดใสในมือถือแก้วชาไว้นิ้วมือของเขาเรียวยาวขาวผ่องแสงแดดอ่อนๆสาดส่องเป็นประกายแวววาว ทุกคนได้ยินว่ามีคำร่ำลือของเหลิงจิ้งเหยียนต่างก็ประหลาดใจอย่างมากต่างก็เงยหน้าหันมามองดูอยู่เหวินเฮ่าเหลิงจิ้งเหยียนคนที่ไร้ที่ติคนนี้มีคนนินทาเขาด้วยหรือกู้ซือรู้ดีแก่ใจก็หัวเราะขึ้นมา เพราะคนที่อยู่นอกจากพี่น้องไม่กี่คนแล้วก็คือกู้ซือล้วนเป็นคนกันเองและกู้ซือก็รู้อยู่แล้ว ดังนั้นอยู่เหวินเฮ่าจึงหัวเราะ พร้อมพูดขึ้นว่าไม่ใช่หรือบอกว่าเขากับฮูหยินขุนนางคนหนึ่งมีอะไรกัน อ๋องชินทุกคนล้วนหัวเราะเสียงดังนี่จะเป็นไปได้อย่างไรคำพูดนี้ไร้สาระอย่างมาก อ๋องซุนหัวเราะเสร็จแล้วก็พูดหยอกล้อขึ้นว่าข้ายังหวังอยากที่จะให้เป็นความจริงอย่างน้อยนั่นก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าใต้เท้าเหลิงไม่ใช่ชายรักชาย ใต้เท้าเหลิงถามขึ้นอย่างแปลกใจว่าบอกว่าข้ามีความสัมพันธ์กับฮูหยินขุนนางคนไหนหรืออายุมากหรืออายุน้อย ไม่รู้ พระชายรัชทายาทให้ทางหยางออกไปสืบแล้วเดี๋ยวกลับมาก็รู้อยู่เหวินเฮ่าหัวเราะพร้อมพูดขึ้น อ๋องฉีมองดูเหลิงจิ้งเหยียนพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าไม่โกรธหรือ เหลิงจิ้งเหยียนดื่มชาอยู่อย่างเชื่อช้าพร้อมพูดขึ้นว่าข้าไม่ได้ทำอะไรมีอะไรน่าโกรธ นิสัยของเจ้าจะเป็นที่รักหรือที่ชังก็มิได้ใส่ใจจริงๆไม่มีความเหมือนคน แล้วก็ดูรูปร่างหน้าตาของเจ้านี้สิช่างทำให้คนน่าสงสัยว่าเจ้าเป็นเทพมาจุติอ๋องซุนเอามือจับปลายคางพร้อมพูดขึ้นอยากยิ้มแย้ม ทุกคนที่นั่งอยู่ภาคภูมิใจอย่างมากคิดว่านี่เป็นช่วงชีวิตของอ๋องซุนพูดชอบคนได้อย่างถูกต้องที่สุด คืนนี้อ๋องชุนค่อนข้างเหม่อลอยสายตามองอยู่ด้านนอกตลอดดื่มชามากว่าครึ่งชั่วโมงวิ่งไปเข้าห้องน้ำตั้งสามรอบแล้วต่อมาเห็นพวกผู้หญิงเดินผ่านหน้าประตูห้องโถงใหญ่สายตาของเขาก็จับจ้องมองในทันทีจนมองไม่เห็นใครแล้วยังนิ่งงันไม่ยอมละสายตา อ๋องฉีรู้สึกแปลกใจมองดูเขาพร้อมถามขึ้นว่าเจ้าก้าวเจ้าเป็นอะไรจ้องมองดูใครหรือ สายตาอ๋องชุนยังแดงก่ำสักพักที่ได้ยินเสียงอ๋องฉีเรียกเขาก็พูดขึ้นมาลอยๆว่ามันเอ๋อเจ้าพูดว่าอะไร เขาเรียกชื่อผิดแล้วยังไม่รู้ตัว ใช้สายตามองดูอ๋องฉีอย่างจริงจังเหมือนดั่งเขาไม่เคยเหม่อลอยยังฟังพวกเขาพูดคุยกันอยู่ตลอด เมื่อมองเห็นทุกคนมองดูเขาอย่างแปลกประหลาดค่อยคิดขึ้นมาได้ว่าตนเองเผลอพูดชื่อของมันเอ๋อออกมาสีหน้าเขินอายขึ้นมาทันทีคอก็แดงไปหมดพร้อมพูดขึ้นว่าข้าข้าคือตั้งหลายเดือนไงอยู่กับนางมาตลอด เรียกจนชินแล้วไม่ได้มีความหมายเป็นอื่น อ๋องฉีพูดขึ้นว่าเสร็จแน่แล้วดูสีท่าแล้วมีความรักเจ้าห้า เจ้าให้หวงกุ้ยเฟยหาคู่ให้กับเขาไม่ดีหรือ อืมเดี๋ยวให้พี่สะใภ้รองของเขาช่วยเขาหาดูสิว่าสาวบ้านไหนดี อย่างน้อย เจ้ายังพูดอยู่ตลอดว่าเจ้ายี่สิบแล้วไม่ใช่หรืออยู่เหวินเฮาพูดขึ้น เจ้าก้าวทั้งเขินอายทั้งร้อนใจพูดอธิบายก็ไม่ได้ฟังพวกเขาพูดถึงหญิงสาวตระกูลไหนดีหญิงสาวตระกูลไหนดีที่สุดเขาไม่อยากฟังเลยสักนิด ไม่ข้ายังไม่อยากแต่งงานเลื่อนไปอีก มันเอ๋อเมื่อกี้เจ้าห้ายังโบกมือส่ายหัว เมื่อได้สติกลับมาได้ยินพี่ห้าถูกว่าหมันเอ๋อก็นิ่งอึ้งพร้อมพูดขึ้นว่าเอ๋อที่จริงยี่สิบก็ไม่น้อยแล้ว แต่งงานตั้งแต่เนิ่นๆจะได้ปักหลักปักฐานเร็วๆมือทั้งคู่ของเจ้าก้าวถูเข่าอยู่หลายที่ยิ้มหัวเราะอย่างเขินอายพร้อมพูดขึ้นว่าไม่ได้หมายความเช่นนี้ก็ยังไงก็ต้องแต่งงานสาวบ้านไหนไม่เหมือนกันหรือข้าก็ไม่เลือก เจ้าก้าวกระทืบเท้าพูดขึ้นอย่างโศกเศร้าว่าพี่ห้า ทางด้านเจ้าก้าวได้ความแน่นอนแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นอยู่เหวินเฮาก็ให้หยวนชิงหลิงไปถามมันเอ๋อ ฮูหยินรองตระกูลกู้เป็นคนพูดอยู่เหวินเฮาตะลึงพร้อมถามขึ้นว่านางสร้างเรื่องว่าร้ายเหลิงจิ้งเหยียนทำไมลูกสาวของนางชอบเหลิงจิ้งเหยียนไม่ใช่หรือจิ้งเหยียนปฏิเสธนางก็เลยโกรธหรือ สีหน้าอยู่เหวินเฮาดำขึ้นมาทันทีพร้อมพูดขึ้นว่าอะไรเป็นนางอีกแล้ว แมลงร้อยขาตะขาบตายแต่กลับไม่แข็งจริงๆอยู่เหวินเฮาเกลียดชังพี่น้องตระกูลฉู่จนเข้ากระดูกจริงๆอยากที่จะหักคอของนางทิ้งเสียทีเดียวจะได้ไม่ก่อเรื่องอะไรอีก หยวนชิงหลิงรู้สึกเหลวไหลก็ไม่สนใจเรื่องนี้เพราะใครก็เชื่อถือไม่ได้ แต่เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ก็พูดขึ้นว่าเดิมผิงเอ๋อเคยพูดไว้ฉู่หมิงหยางคนนั้นไปมาหาสู่ฮูหยินรองอยู่บ่อยครั้งถึงแม้พวกน่าจะเป็นญาติกันแต่ปกติไปมาหาสู่กันน้อยครั้งมาก ตอนนี้สนิทสนมกันขึ้นมาอย่างกระทันหันและอยู่ในระหว่างที่คุณหนูห้ากำลังคุยเรื่องแต่งงานกับตระกูลเหลิง มีข่าวเช่นนี้ร่ำลือออกมาต้องการอะไรแอบแฝงยังไงก็ต้องสืบดูต้องป้องกันการที่จะมีคนหลอกใช้ฉู่หมิงหยาง คนเราล้วนชอบดิ้นรนไม่เป็นไรสั่งคนคอยจับตาดูไว้ก็ไม่เสียหายหยวนชิงหลิงพูดปลอบ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ